สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova กับ Immortal Academy นี่คือเกมมือถือแนว Simulation อาร์ พี จี หรือว่าปั้นตัวละครแล้วก็เอาไปต่อสู้ในคอนเทนต์อื่นๆ อย่างเช่นลง dungeon ฟาร์มทรัพยากร ลง dungeon ที่เป็นเนื้อเรื่อง หรือจะไป พี วี พี กับผู้เล่นอื่นก็ทำได้ และนอกจากนี้ยังมีรางวัลไอดอลผลิตทรัพยากรให้เราแบบอัตโนมัติอีกด้วยนะ สำหรับตัวละครของเกมนี้ผมว่าออกแบบมาได้ดูดีนะ ถึงจะไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรอย่างนั้นนะแต่ดูแล้วมันสบายตาดีครับส่วนวิธีการเล่นก็ให้ดูด้านล่างเป็นหลักนะครับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะ guideline ไว้ครับว่าให้ไปทำอะไรเช่นไปปั้นตัวละครไปอัปเกรดเปิดกาชาอะไรพวกเนี้ยครับก็เดินตาม quest ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องของการเอาตัวละครไปฝึกก่อนกันละกันครับก่อนจะไปฝึกก็เลือกตัวละครให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้องมั่นใจว่าตัวเนี้ยเราจะได้เอาไปใช้แน่ๆนะครับแล้วเราก็ไปทำการอัปเกรดตัวละครก่อนก็ได้นะครับพอเราเลือกตัวละครได้แล้วนะครับเราก็ต้องมาเลือก item หรือว่าอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับตัวละครนี้ด้วยอย่างเช่นคนนี้เขาใช้ดาบแล้วก็เลือกดาบนะครับแล้วคนนี้เป็นธาตุลมใช่ไหมก็ต้องเลือกธาตุลมนะครับแล้วก็เขามีสองธาตุด้วยมีธาตุไฟด้วยนะครับก็สามารถเลือกได้เลยครับแต่ว่าตัวเกมเขาแนะนำไงว่าเอ้ยพี่คนนี้ควรไปธาตุลมนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่หลังจากนั้นก็ต้องมาเลือกการสนับสนุนการฝึกนะครับกด auto เลยก็ได้ครับเขาก็จะแนะนำการที่เหมาะสมไว้ให้นะครับซึ่งมันมีสายของมันอยู่ด้วยนะเช่นสายโจมตีเลือดว่องไวแล้วก็ mana ครับโดยปกติแล้วเวลาเราจะฝึกอ่ะเราต้องดูด้านซ้ายบนเป็นหลักว่าเขาให้ทำอะไรเช่นเก็บค่า ซี พี ของตัวละครให้ถึงนะครับหรือว่า status ต้องถึงตามที่กำหนดนะครับซึ่งเกมเขาจะแนะนำอยู่แล้วว่าตัวเนี้ย status หลักคืออะไร status รองคืออะไรจะฝึกไล่ตามนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูพลังงานด้วยไงถ้าพลังงานไม่พอก็ต้องเอาไปพักผ่อนนะครับและด้านหลังเนี่ยเวลาเราเลือกใช่ไหมครับมันก็จะเห็นว่า stat พวกเนี้ยมันจะบวกอะไรให้กับเราบ้างนั่นเองครับแต่เอาจริงๆไม่ต้องสนใจก็ได้สนใจเรื่องของ status แล้วก็การผ่านภารกิจย่อยตามที่เกมกำหนดเท่านั้นเองครับส่วนคนที่อยู่ด้านหลังคือการสนับสนุนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปฝึกอันไหนเยอะใช่ไหมก็จะทำให้เกิดอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนใบนั้นๆมากขึ้นนั่นเองครับงั้นก็เดี๋ยวผมไปนี้ก่อนละกันเพราะว่าเห็นคนเยอะดีครับอ่ะไปเลยเวลาจะไปก็คือกด training ก่อนนะครับแล้วก็เลือกเห็นไหมอ่ะเขาจะมีบอกเลยว่าถ้าฝึกอันเนี้ยจะบวก status อะไรบ้างนั่นเองครับงั้นก็เดี๋ยวฝึกเลยกันละกันครับคือการฝึกเนี่ยมันไม่มีแอนิเมชันอะไรเท่าไหร่ครับเขาก็จะสรุปให้ฟังเลยว่าเราได้ status อะไรเท่าไหร่แค่นี้แหละสิ่งที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือด้านล่างครับด้านล่างเนี่ยคือมันจะมีให้เราเปิดสองอันใช่ไหมเปิดให้หมดเลยครับการฝึกจะได้รวดเร็วขึ้นนะครับและเมื่อกี้ยังไม่มี alchemy ใช่ไหมตอนนี้มีแล้วครับเพราะว่าเราสามารถส่งให้ตัวละครไปพักผ่อนได้นั่นเองนะครับช่วงแรกก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวเพิ่มแต่พลังงานเดี๋ยวถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเราเจอ item หรือเราไปซื้อ item จากร้านค้ามันก็จะเติมพลังงานได้ดีขึ้นหรือว่าเติมแล้วได้ status เพิ่มเติมอะไรแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้พลังงานเรายังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็ไปฝึกต่อเลยกันละกันครับเดี๋ยวฝึกอันแรกก่อนละกันนะ training ไปเลยครับกี่เปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็โอเคถือว่าใช้ได้โอ้รอบนี้มีเหตุการณ์เสริมครับไม่รู้จะตอบอะไรมั่วข้อแรกไปก่อนละกันอ่าโชคดีครับได้ status มาอย่างละสิบห้าเลยครับดีสุดๆแล้ววันนี้ก็มี buff โบนัสมาให้เราเลือกด้วยครับเอาอะไรดีอะเอาอันนี้ก็แล้วกันครับเอฟเฟกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค confirm ไปได้เลยครับอันนี้พลังงานยังเยอะอยู่ก็ฝึกต่อได้เลยนะครับผมก็ฝึกเหมือนเดิมแหละก็จะพยายามอัพ status ตามที่เกมบอกให้ได้ก่อน โอเค วันนี้มี สาม รายการนะครับผม ซึ่งรายการสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอีเวนต์สุ่มๆมา ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วก็คาดเดาไม่ได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ อาจจะได้พลังงานเพิ่มเติมหรือว่า status เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือยังดีที่เขามีให้เลือกครับ ผมเอาเลยดี เอาเป็น status ก่อนกันแล้วกันครับ จัดไปได้ status อย่างละสิบครับผม และการเลือกข้อเมื่อกี้ทำให้อารมณ์ของเราไม่ค่อยดีด้วยครับ เราเช็คได้ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะ ถ้าอารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยเวลาฟงเวลาฝึกอะไรอ่ะ buff โบนัสที่ได้มันก็จะน้อยไงนะครับ เราต้องพยายามทำให้จิตใจเรามั่นคงนะครับผม แล้วทำยังไงอ่ะ จริงๆก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ จิตใจของเราเนี่ยจะพยายามมาที่ balance เสมอนะครับยกเว้นเจอเหตุการณ์อะไรพิเศษมันถึงจะลดหรือว่าจะเพิ่มนั่นแหละและตอนนี้พลังงานเหลือแค่ สามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าจะไปฝึกต่อเนี่ยเขาบอกอยู่ครับ มีโอกาสล้มเหลว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมาพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับ แต่ใครอยากวัดดวงก็จัดไปครับ วัดดวงกันเองแล้วกัน ทีนี้พอเราทำ quest ย่อยตามที่กำหนดได้แล้วนะครับ ก็จะมีเหตุการณ์คือให้เอาตัวละครมาเลื่อนขั้นครับ ก็จะได้รับ status โบนัสต่างๆเพิ่มเติม และบางทีก็จะมี buff ให้เราเลือกด้วยนะครับ พอเราเลือกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีศัตรูมาต่อสู้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าเราจะไปสู้กับตัวละครที่มันมีค่าพลังเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเล่นรอบแรกเนี่ยเรามาสู้ระดับยากๆแบบนี้ไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้ผมเล่นมาหลายรอบแล้ว มีตัวละครที่ผ่านการฝึกไปแล้วเยอะ ค่าพลังของทีมผมก็เลยเยอะนั่นเองครับ และผมเคยผ่านด่านนี้ไปแล้วด้วยในการเล่นรอบก่อนๆ เขาก็สามารถให้เราเลือก instant win หรือว่าข้ามการต่อสู้ไปเลยก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องดู แต่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูบรรยากาศการต่อสู้แล้วกันว่ามันประมาณไหนนะครับ มาถึงจัดทีมก่อนนะครับ กด deploy all เลยก็ได้ครับ ไม่ต้องคิดมากแค่นี้แหละ แล้วก็กด deploy และที่เหลือก็ดูอย่างเดียวเลยครับ คือเกมนี้เราไม่ต้องบังคับอะไรครับ ตัวละครจะผลัดกันโดดไปตีนู่นนั่นนี่ เก็บเกรดครบก็จะใช้ skill ให้เราเองเลยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะ skip หรือว่าอยากจะข้ามไวๆก็ดูด้านซ้ายได้นะครับ มันจะมีพวก skip ข้ามด่านไปเลย แล้วก็มีพวกคูณทรงคูณสองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรน่าดึงดูดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมกดข้ามเลยก็แล้วกันทีนี้พอเราผ่านการต่อสู้ครับ ก็จะได้รับเวลาในการฝึกมาเพิ่มนะครับ เราสังเกตดูด้านซ้ายบนได้ตลอดเนาะว่าตอนนี้เหลือเวลาฝึกกี่วันครับท่านผู้ชมก็ฝึกตัวละครแบบนี้นี่แหละครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะฝึกไปต่อไม่ได้นั่นเองครับและมันอาจจะมีเหตุการณ์ย่อยเหตุการณ์แทรกขึ้นมาด้วยอย่างเช่นเขาให้เราเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยๆเก็บ rune ครบตามที่กำหนดอะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับนอกจากจะได้ status ตามที่กำหนดแล้วชุดของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะไม่ได้ใส่ชุดนี้เสมอทีนี้พอฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวเกมเขาจะให้เราไปทำการจัดทีมใหม่นะครับผมก็เข้ามาที่นี่ก่อนได้เลยนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Academy Level นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรายชื่อของตัวละครของเราที่นำมาจัดทีมอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับและเดี๋ยวเลเวลสูงขึ้นอ่ะเราก็สามารถใส่คนอื่นมามากขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนกับเป็นพลสนับสนุนห้าคนนี้อีกทีนะครับไม่ได้ลงกันไป หกเจ็ด คนอะไรอย่างนั้นนะอีกอันหนึ่งที่ควรแวะเข้ามาดูคือ Part of Element นะครับผมอันเนี้ยมันจะเอาไว้อัพพวก status เสริมให้กับตัวละครของเราแยกตามธาตุนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเรามีแต้มอ่ะก็อย่าลืมมาอัพด้วยละกันและเดี๋ยวตัวเกมเขาจะแนะนำเองว่าเราควรจะอัพอะไรนะครับและเวลาจะอัพอะไรเนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าถ้าอัพแล้วจะมีผลกับใครบ้างในทีมของเราครับถ้ามันสว่างขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเรามีตัวละครนี้อยู่แล้วนั่นเองครับหลังจากนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเอาทีมของเราไปเข้าร่วมคอนเทนต์อื่นๆได้แล้วนะครับดูด้านล่างนะครับมันจะมี dungeon อยู่ด้วยนะครับ dungeon เนี่ยก็แบ่งเป็นหลายอย่างเลยอย่างเช่น dungeon ที่เอาไว้ฟาร์มทรัพยากร Story หรือว่าเนื้อเรื่องหลักของเกมโคลอสเซียมเอาไว้ พี วี พี กับผู้เล่นอื่น หรือว่าเพื่อนตัวจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าในโคลอสเซียมเนี่ยเราต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนสร้างห้องนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแหละจอยเข้ามานะครับด้วยคำสั่ง search เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะแบบสู้กับเพื่อนจริงๆ อยากจะไปสู้กับผู้เล่นอื่น ก็มาที่เมนู Arena ได้เลยนะครับ Arena ก็คือสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นแหละ แต่ว่าสู้กับ bot นะครับ ไม่ได้สู้กันแบบ real time จริงๆ เข้ามาแล้วแนะนำว่าให้เราจัดทีมป้องกันก่อน คือทีมที่เราจัดเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในนี้ก็ได้ไง นึกภาพออกใช่ป่ะ เออ แล้วก็มาจัดให้มันเรียบร้อยแล้วก็ save เอาไว้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ และการต่อสู้ผมก็ได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ป่ะว่ามันไม่มีอะไรอะนะ เราก็จะเร่งความเร็วเราจะ skip อะไรเลยก็ได้เต็มที่ครับผม และดูจากทรงแล้วผมน่าจะชนะได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมโจมตีใส่ศัตรูทีเดียวตุยเลยครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยผมตีทีเดียวเลือดมิดหลอดครับ ก็เรียกได้ว่าสบายๆกันไปครับค่าพลังเราสูงกว่าศัตรูเยอะแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ทำได้จะแอบอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ครับ คือคำสั่ง travel นะครับผมมันคือการส่งคนไปหาของนั่นแหละนะครับ ก็กด dispatch ได้เลยเนาะแล้วเราก็เลือกคนที่เหมาะสมไปได้เลย กด recommended ก็ได้ครับ เขาจะบอกเองว่ามีตัวอะไรที่เหมาะสมบ้าง แล้วก็กด confirm แล้วก็รอเวลาแค่นั้นแหละครับจบส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็ด้านขวาล่างเลยครับคำสั่ง summon มันมีหลายตู้มากเลยนะ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ไปเปิดตู้มือใหม่ก่อน อ้าวรู้ได้ไงตู้มือใหม่ มันจะเปิดได้แบบเดียวเลยคือ สิบ ใบนะครับ และมันจะลดราคาอยู่ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ซึ่งมันจะมี สอง ตู้เลยคือตู้ที่ใช้ตั๋วที่เป็นเพชรสีแดงกับเพชรสีฟ้า พอดีเพชรสีฟ้าผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้ว ยี่สิบ ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดต่ออีกรอบนึงกันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรกับเขาบ้างไหมครับ อันนี้ก็ล่างนกแล้วก็ปล่อยครับ อารมณ์ประมาณ Angry Bird <laughs> ดูซิว่าได้อะไรกับเขาครับ โอ้โห แสงสีม่วงเฮ้ย สีทองมาหนึ่ง แต่ผมจะบอกว่า เอส เอส อาร์ ของเกมนี้มันเป็นสีรุ้งนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูทีละใบ โอ้โห เป็นไง art เกมนี้ก็ดูดีเหมือนกันเนาะ อืม อืม คือสีของหลังการ์ดเนี่ยมันบ่งบอกถึงสายของการ์ดนะครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงความ rare นะ นะอย่างคนนี้ก็สายแท้งเนาะ อันนี้ก็เป็นสายเลือด เออ เรียกไม่ถูกเลย <laughs> เรียกเป็นสายเลือด นี่ไง สีทองนะครับผม ก็ได้ป้าวันนี้มาครับ เป็นสายแท้ง เออไม่ให้สาย mana สาย mana ก็ตามสภาพครับ ได้สีทองใบเดียวเนาะ ถ้าจะเปิดต่อแล้วไม่มีตั๋วก็ก็ได้นะ ใช้ Spirit Jade หรือว่าใช้เพชรก็ได้นะครับ คือการลดราคาเนี่ย มันจะลด ห้า ครั้ง เอ้ยไม่ใช่ ห้า ครั้ง หก ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ย เราจะได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอมาเปิดตู้นี้ก็แล้วกันครับ คือตู้นี้ลดราคาเหมือนกันครับ เปิด ห้าสิบ roll เราจะได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ตั๋วแดงด้วย งั้นก็จัดไปครับผม Angry Bird มา ดูแสงก่อนครับว่ายังไง ถ้าไม่รุ้งผมข้ามเลยนะ ดูทรงแล้วไม่ไม่รุ้งครับ มีทองอันเดียวข้ามเลยครับ และคนที่ได้มาก็เป็นคนเดิมเลยนะครับ ซ้ำเออผมอาจจะลืมบอกไปก่อนนะเนี่ยตู้นี้ครับที่เราเปิดกันก่อนนะเนี่ยที่ใช้ตัวสีฟ้าจำได้ปะตู้นี้จะมีแค่ตัวละครที่เป็นการ์ดสนับสนุนเท่านั้นนะครับไม่ได้สามารถเอาไปปั้นได้เนาะเป็นแค่การ์ดสนับสนุนที่ช่วยในการฝึกเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตู้ที่ ใช้ตั๋วแดงอ่ะตู้นี้จะมีทั้งสองอย่างเลยคือมีตัวละครอ่ะแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นตัวละครคือตัวละครอ่ะเขาจะมีชื่ออยู่ด้านล่างครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสนับสนุนเนี่ยมันจะมีรูปลูกไฟแทนครับยังไม่ได้บอกชื่อนะเพราะนั้นก็เวลาจะแยกก็แยกกันที่ด้านล่างของการ์ดได้เลยงั้นก็มาเปิดตู้ตั๋วแดงกันต่อเลยกันละกันนะครับผมจะเปิดให้ได้ เอส เอส อาร์ นะครับงั้น skip ไปเลยละกันครับถ้าได้ของดีมันคง skip ไม่ได้ครับแล้วดูได้คนซ้ำอีกแล้วอะเป็นตัวที่เกมแจกด้วยอ่ะไม่เป็นไรครับรอบต่อไปว่าไงอืมได้ตัวละครใหม่สักทีนะครับผมเป็นน้องผมสีฟ้าโอเคเปิดต่อรอบนี้ดูเหมือนดวงจะดีครับได้สีทองสองใบแต่ว่าซ้ำทั้งคู่และมาถึงรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมรอตั๋วไม่ไหวครับผมกดแลกเพชรไปเลยครับดูซิว่าสีรุ้งจะออกมาเป็นใครนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เห็นประกายสีรุ้งว่าแล้วเดี๋ยวแสงออกมาจะมีสีรุ้งด้วยอุ้ยมีสองใบเลยเหรอเฮ้ยถามจริงมารอลุ้นกันครับว่าเป็นใครอื
Shana Shang,
มน้องคนนี้ไม่ใช่สเปคผมแต่ก็ดูมีเสน่ห์อยู่เหมือนกันครับและดูอีกคนนึงซิว่าเป็นใครโอ้
paying respects to master.
ย
Shana Shang,
แม่
paying respects to master.
บุญมีแต่กำบังสุดๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไปอัปเกรดเนาะไหนๆก็ได้ตัวซ้ำมาแล้วส่วนตู้อื่นๆไปเปิดกันเองกันละกันนะครับแต่ผมจะบอกว่าเกมนี้เขาใจดีครับเขาแจกฟรีวันละหนึ่งใบทุกตู้เลยนะอ่ะนั่นแหละก็จัดไปได้เลยครับส่วนตัวก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเปิดหาตู้ไหนส่วน rate กาชาปองเกมนี้นะครับเขาจะการันตีอยู่ที่ เจ็ดสิบ ใบนะครับอันนี้พูดถึงตู้อื่นๆนะครับแล้วก็เราจะมีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใครที่เป็นตัวละครหน้าตู้ก็จะมี rate up มากกว่าคนอื่นๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเปิดมาแล้วหลุดไม่เป็นไรนะครับเปิดอีก เจ็ดสิบ ใบรอบถัดไปเราจะได้ตัวละครที่อยู่หน้าตู้แน่นอนครับส่วนตู้ที่เป็นการสนับสนุนนะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ เอส เอส อาร์ คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่อยู่หน้าตู้ก็มีโอกาสได้มากกว่าชาวบ้านเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดว่าหลุดไปแล้วรอบหนึ่งรอบต่อไปได้แน่นอนนะครับแล้วการสนับสนุนเนี่ยเราจะได้รับ เอส เอส อาร์ แน่นอนภายใน สี่สิบห้า roll ครับสรุปอีกครั้งตัวละคร หนึ่งร้อยสี่สิบ roll ได้แน่นอนหน้าตู้ถ้าเป็นการสนับสนุน เก้าสิบ roll ได้แน่นอนหน้าตู้ครับส่วนการอัปเกรดก็เข้าเมนูด้านล่างสุดเลยครับคำสั่ง Recipe นะครับผมมันก็อัปเกรดได้หลายส่วนเนาะอันแรกก็คือจะเป็นตัวละครของเรานั่นเองนะครับก็อัปเกรดที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะครับถ้ามีของก็จัดไปถ้าเปิดกาชาซ้ำมาแบบผมก็สามารถเอามาเลื่อน rank ได้นั่นเองครับกด max ไปเลยก็ได้แล้วก็เลื่อนทีเดียวส่วนต่อมาเป็นการสนับสนุนนั่นเองนะครับถ้าเป็นการสนับสนุนพวกนี้สามารถอัปเกรดเลเวลได้ด้วยครับคือกดคำสั่ง train ได้เลยนะครับแล้วกด max ไปเลยก็ได้ถ้าคิดว่าการ์ดใบนี้เราใช้แน่ๆเพราะว่ายิ่งเลเวลเยอะอ่ะมันก็จะทำให้การฝึกมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปด้วยส่วนใครที่เปิดกาชามาซ้ำก็ไปอัปเกรดได้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมส่วนการ์ดไหนที่เราอัปเกรดไปแล้วแต่ว่าเราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วมันจะมีคำสั่ง reforge อยู่ด้านล่างเลยครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเอ้ยเราจะขอคืนทรัพยากรจากการ์ดใบไหนนั่นเองครับส่วนต่อมาคือการจัดตัวละครที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับคือหนึ่งตัวละครมันฝึกได้หลายรอบถูกไหมมันก็จะมีตัวซ้ำกันแบบนี้เนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่ามันมีเยอะเกินไปเราอาจจะเอาไปทิ้งก็ได้นะครับมันจะมีคำสั่งรีไซเคิลอยู่ด้านล่างแล้วเราก็เลือกตัวที่เราคิดว่าเราคงไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆเอาไปขายได้เลยครับส่วนต่อมาที่เป็น Experience หรือว่าดอกบัวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวละครที่มีการฝึกไปได้ไกลๆอ่ะมันจะได้รับดอกบัวมาซึ่งเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาโบนัสอะไร ติดให้กับดอกบัว และเวลาที่เราไปฝึกตัวอื่นน่ะในบางเหตุการณ์เราสามารถที่จะเลือกดอกบัวของตัวละครที่เราเคยฝึกไปแล้วอ่ะมาทำการอัปเกรดให้ตัวละครได้ ซึ่งก็จะได้รับ status โบนัสตาม status ที่เราเคยเลือกไปในการเล่นรอบก่อนๆนั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็นระบบวาสนานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดครบ แล้วเอาไปอัปเกรดครบตามที่เขาบอกจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้มันจะแอบอยู่ที่เมนูด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ setup ตรงนี้ ในเกมนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับเสียงนะครับ ปรับกราฟิก ลบรอยหยัก แล้วก็ภาษาในเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็มีตามที่เห็นนี่แหละเนาะ ใครอยากจะเปลี่ยน account ก็มาที่บริเวณนี้ได้เลยครับ